สวัสดีค่ะช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศีด้วยไพ่ทาโร่หรือไพ่ทารอตเป็นการทำนายแบบตะวันตกโดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจงการทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่หรือไพ่ทารอตตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากลโดยชุดไรเดอร์เวททารอตเพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการดำเนินชีวิตหรือเพื่อความเพลิดเพลินอย่างงมงายอย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีพฤษภ Taurus ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ถึง ยี่สิบ พฤษภาคม เป็นการทำนายระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไพ่ที่ได้ ราชินีถือถ้วย เด็กถือเหรียญ สี่เหรียญ แปดดาบ The High Priestess ราชาถือดาบ หกเหรียญ The Hierophant หกไม้เท้า Temperance ช่วงนี้ เป็นช่วงที่รู้สึกจะว่าดีก็ดีจะว่าร้ายก็ร้าย ทำอะไรก็มักไม่พ้นตัว ต้องเจ็บตัว ต้องมีคนอิจฉา มีคนนินทามีคนว่าร้าย หรือทำแล้วเหมือนปิดทองหลังพระ จะทำต่อหน้าหรือทำลับหลังมีค่าเท่ากัน เฉยๆไว้ดีที่สุด ควบคุมสติคิดให้มากขึ้นทำอะไรไม่ประมาทไม่ฟุ้งซ่านมากเกินไป การเรียนการศึกษา เป็นสถานศึกษาหรือสาขาวิชาคณะสายอาชีพที่อาจจะเป็นเอกชนหรือตั้งขึ้นมาใหม่ได้ไม่นาน มีคณะสาขาวิชาน้อยหรือเฉพาะทาง เน้นเรื่องการคำนวณเก็บข้อมูล การแข่งขันการเผชิญปัญหาการแก้ไขสถานการณ์ และอาจจะมีค่าบำรุงการศึกษาหรือมีค่าจิปาถะบ่อยๆ มีการฝึกงานฝึกปฏิบัติลงพื้นที่จริงทำจริงเรียนรู้เพื่อนำไปปรับใช้ในอนาคตได้ สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เกี่ยวข้องหรืออาจจะกำลังเรียนหรือศึกษาในปัจจุบันหรืออาจจะเรียนหรือศึกษาในอนาคต สถาปัตยกรรมศาสตร์ศิลปกรรมศาสตร์ นิเทศศาสตร์วารสารศาสตร์วิทยาศาสตร์ประยุกต์ วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์การคำนวณ สถิติศาสตร์สารสนเทศ ระบบสารสนเทศ เทคโนโลยี เทคโนโลยีสารสนเทศ มนุษยศาสตร์บรรณารักษศาสตร์การเงินการบัญชี บริหารธุรกิจและการบัญชี การงานอาชีพ เป็นงานที่ค่อนข้างจับฉ่ายทำหลายอย่างทำหลายหน้าที่ ต้องใช้เวลา มีปัญหาแตกต่างตามสถานการณ์หรือมีความผกผันแปรผันได้ง่าย มีความอ่อนไหวง่ายเสี่ยงสูงค่อนข้างเครียดง่าย ต้องตัดสินใจแก้ปัญหาเองตัดสินใจเองหากผิดพลาดต้องรับผิดชอบเอง การงานอาชีพที่เกี่ยวข้องหรืออาจจะกำลังทำอยู่หรืออาจจะเลือกทำในอนาคต นักวางแผนนักแก้ปัญหาพนักงานธุรการ เสมียน เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปนักจัดการงานทั่วไป ผู้จัดการทั่วไปช่างวิศวกรซ่อมบำรุงเครื่องจักรกลขนาดใหญ่หรือเสียงดัง นักวิเคราะห์นักให้คำปรึกษาเพื่อแก้ไขปัญหานักไกล่เกลี่ย นักทำงบดุลนักบัญชีนักคำนวณกำไรขาดทุน นักประกาศข่าวนักอ่านข่าวนักประชาสัมพันธ์ที่เผยแพร่ข่าวสารประเภทภัยพิบัติอันตราย อุบัติเหตุ การเงิน วัยทำงาน เงิน รายได้ รายรับ ได้รับแบบประจำเป็นเงินประจำเป็นรายได้ประจำ เพียงพอกับการใช้จ่าย และมีเงินเสริมเงินพิเศษให้แต่ก็ยังเก็บเงินไม่ได้ ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงกว่ารายได้ที่มี อาจจะกู้ยืมมาสมัยเรียนหรือมีหนี้ติดตามตัวมาหรือมากู้ยืมช่วงทำงานค่อนข้างก้อนใหญ่จ่ายจนแทบไม่เหลือเงิน ต้องหารายได้เพิ่มจากงานพิเศษเพื่อให้ใช้จ่ายได้คล่อง และเผื่อมีเงินเก็บบ้าง ส่วนวัยเรียนได้รับเงินมาไม่ค่อยเพียงพอกับสถานะทางสังคม ค่อนข้างมีค่าครองชีพสูงหรือมีค่าใช้จ่ายในการศึกษาเล่าเรียนเยอะ ไปฝึกงานก็ต้องจ่ายเอง ทำงานส่งทำการบ้านส่งก็ยังต้องมีการจ่ายค่าวัสดุอุปกรณ์อาจต้องพึ่งพาทางบ้านซึ่งอาจจะได้บ้างไม่ได้บ้าง สามารถหารายได้เสริมจากโครงการของสถานศึกษาหรืองานพิเศษอื่นๆนอกเวลาเรียนจะได้เกิดสภาพคล่องทางการเงิน โชคลาภ มีโชคจากการเสี่ยงแต่ได้น้อยไม่ค่อยจะคุ้มมักเสียมากกว่าที่ได้มา ไม่มีโชคจากการลงทุน ไม่ควรจะลงทุน และไม่ควรกู้หนี้ยืมสินหรือสร้างหนี้เพิ่ม สุขภาพ แข็งแรงดี ไม่มีโรคประจำตัว แต่ต้องระมัดระวังอาการบาดเจ็บ การเจ็บตามตัวตามกล้ามเนื้อเส้นเอ็น อาจจะเกิดจากอาการจิตตกเครียดสูง วิตกกังวลมากเกินไป ทำให้เกิดโรคทางกายได้ ควรจะพักผ่อนให้เพียงพอ แบ่งเวลาให้ถูก ปล่อยวางได้ก็ควรจะปล่อยวางหาอะไรที่คลายเครียดทำ หรือไปพบนักจิตวิทยาหรือนักจิตแพทย์หรือออกกำลังกายเบาๆเช่นเบสิกโยคะ หรือไปนวดผ่อนคลาย ใครพูดอะไรที่ทิ่มแทงใจก็อย่าไปสนใจมากมายด้วย อุบัติเหตุ ไม่มีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ไม่มีอุบัติเหตุใหญ่ ไม่มีอุบัติเหตุในการเดินทางทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรัก คนโสด จะเจอคนที่คุณวุฒิวัยวุฒิดูแก่กว่าหน้าแก่นิสัยผู้ใหญ่เสียงใหญ่หน้าดุหน้านิ่งยิ้มยากเชื่อมั่นตนเองสูง มีหลักการตรรกะเป็นของตนเองอารมณ์ร้อนง่าย เจอกันระหว่างไปธนาคารหรือไปทำธุรกรรมทางการเงินหรือคนคนนั้นมีหน้าที่ในการติดต่อประสานงานกับเจ้าชะตา เจ้าชะตาเองก็เป็นคนที่ดูโดดเด่นหรือสวยหรือหล่อหรือชอบหยอด มักจะตกคนได้ง่าย ยังไงก็ดูดูศึกษากันไปก่อน ช่วงนี้ยังไม่เหมาะสมจะคบหาแล้วเปิดตัวเลย อาจจะไปเจอปัญหาที่ไม่รู้ในภายหลังแล้วจะถอนตัวได้ยาก คนไม่โสด เป็นคู่ที่มีศีลธรรมมีจริยธรรมหรือศรัทธาในศาสนา ชอบทำบุญ แต่อาจจะไม่ค่อยทำทาน หรือไม่ค่อยจะแบ่งปันอะไรให้ใครหรือไม่ค่อยดูแลเลี้ยงดูคู่หรือคนรักของตนไม่เปย์ไม่จ่าย คบหาหรือรักกันแบบสไตล์เพื่อน อิสระต่อกัน อยู่ไม่ค่อยติดที่กัน เป็นความรักที่แบบไม่ยึดติด เรื่อยๆ ศึกษากันไปแบบรักคือการศึกษาตลอดชีวิต